ดูธนดลคนโก้ทุกคนก่อนลงไปซาวนางก็จะแต่งหน้านิดนึงเพื่อความมั่นใจ แล้วก็เมื่อวานนี้น้องไปดูพี่สอนเขาต่อยมวยก็จะไปกับนี่ด้วยเนาะ กับเพื่อนเพื่อนปายทิวเพื่อนปายอ่ะแต่จริงๆแล้วทิวอ่ะ เป็นเพื่อนนุกแต่เป็นเมนปาย <laughs> น่ารักทุกคนแสบดูเขาเล่นกัน beatbox เหรอ ฟันปลอมถึงขั้นแบบหลุดออกจากปากเลยจ้า <laughs> เอ็นดูอ่ะทุกคน คือแบบเล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรกันทิว หมดกันจบกันเลยเล่นอะไรแบบนี้จบกันเลยจ้าไม่รู้จะพูดคำไหนดีคือบท หมดคำจะพูด
เดี๋ยวผมได้พี่น้องเด้อแป๊บหนึ่งนะคะ ความมั่นใจเขาอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ยเบียดได้นี่
ฮะ
เบียดทางคอย
เขาสิเล่นคอนเสิร์ตโรดสมบอกับป้าแป้งซื้ออะไร
ต้องเปะตัวเนาะนี่ หูจ้างว่าเข้ามาเลือดฝาด
โอ้
เดี๋ยวมาเลียวมึงยังบริการ
ย
หูจักบ่
เอากระจกไหมคะ
เข้ามาเลือดฝาดจงหูจักบ่มีปะใหญ่กว่านี้มีไหม
มันต้องอันนั้นเด้
นุกซื้อกระจกใหญ่กว่านี้มาหน่อยนะ
ตรง มีแนวนั่นเด้
ไหนก็ได้ใช้
ตรงมีแนวนั่นไหม
ไหนกระจก
แนวปัดไหม
เออเดี๋ยวพี่ซื้อแบบ
เอาสับเอาบอกก่อนบอกก่อนว่าช่วง
ใหญ่ๆแล้วก็มีแบบว่า
นะนี่แล้วก็ต้องแดงหนังตา
เศร้า
ทำไมหนังตาต้องเป็นสีแดงล่ะคะทำไมไม่เป็นสีแบบโทนนูดๆล่ะ
พี่ไม่รู้จักพี่ไม่ใช่โทนเนี่ยนะพี่ไม่ใช่หรอกพี่นก
สำเนียงสำเนียงสำเนียงเข้มแข็งสำเนียงเข้มแข็งสำเนียงเข้มแข็ง
เอาไหมคะ อันนี้ใหญ่กว่าไหม
สำเนียงเข้มแข็งโอเค
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ที่ติดตามนุกธนดลนะครับผมนุกธนดลครับส่วนนี้ทิวตำรวจทิวเพื่อนผมเองครับ พวกเราไม่ได้ beatbox แล้วก็ร้องเพลงด้วยกันนานมากแล้วนะครับผมเดี๋ยวนี้จะมา beatbox แล้วร้องเพลงให้ทุกคนได้ฟังกันอีกพร้อมหรือยังทิว
พร้อมครับ
อ่ะมา3 4สรุป คือไอ้เจ็บ สรุป
มันจะเกิดความร้อนแล้วก็ทำให้มันงอได้ง่าย นะฮะลองจ้องดู มันจะเริ่มงอตัวนี้ เห็นไหมฮะ มันเริ่มงอขึ้นแล้วนะ เห็นไหม ก็เรียกว่าแรงเสียดสีนะฮะพี่น้องก็ฝึกได้ฝึกทำได้นะฮะ
กอดไม่เห็นอย่างกอดมึงเว้นวันนี้กอด
จะเริ่มงอเห็นไหม เดี๋ยวมา
เขาทีละ
เห็นไหม
เขาทีละ
แรงเสียดสีนะ
เขาถูเขาถูเขาถูเขากด
ได้ ฝึกได้ไม่ต้อง
กดมันเสยนะก่อนเด้อ
เดี๋ยวอ่ะ
เฮ็ดจังไหนเป็นบ้าดิป่ะ
เดี๋ยว พอให้ดู
นี่อย่าง
เฮ็ดจังไหนป่ะ
นะฮะ ปกติ ปกติ แต่มันมีที่หนึ่งที่จะทำให้ง่ายขึ้น
อ้าว
คือการจ้อง
เฮ้ย
ใช้สายตาของคนดูเนี่ยจ้องมาที่ช้อนมานี่จ้องไว้นะฮะ
จ้องไอ้ก๊อฟเอ้ยป๊อปจ้องจ้องไว้
ขยับขยับอันนี้คือเด็กน้อยนะที่มันทำอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่เราจะทำให้มันงอจริงๆนะฮะ
อ่า
จ้องไว้
กดกด
จ้องไว้
กด กดกด หมดแล้วเหรอกด
เฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยคือเก่าอยู่
กด
เจ้าได้จ้องมามัน
จ้อง
เอาไหม
ฮะ
จ้องดีๆ
มันมีที่หนึ่งที่จะ
จ้องมาจ้อง
เออ
ขยับอันนี้คือเด็กน้อยนะที่มันทำอย่างเงี้ยใช่ไหม
จ้องมา
แต่เราจะทำให้มันงอจริงๆนะฮะ จ้องไว้
จ้องไว้
กด กด กดกดกด กดซิล่ามึงมารับผิดชอบกดซิล่า
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยแม่ง กูเมื่อไหร่กันเล่าอ่ะ
ปกตินะฮะช้อนส้อมก็ได้นะฮะ
โอ้อีกตัวอีกตัว
เอาเก๊มาใส่เลยวะมันจะเกิดความร้อน